ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ก็กลับมาเจอกับปอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้น่าจะได้เห็นกันจากชื่อคลิปแล้วนะคะ ว่าปอจะมาล้างเครื่องสำอางให้เพื่อนๆดูกัน แล้วก็มาอัปเดต skincare routine กันในตัวด้วยเนาะ ปออยากจะบอกไว้ก่อนนะคะ ว่าปอเป็นคนหน้ามันนะคะ แล้วก็เป็นคนผิวแพ้ง่ายนะ แบบสิวขึ้นง่าย ถ้าเกิดล้างเครื่องสำอางออกไม่หมดสิวก็ขึ้นแล้วเนาะ ปอจะเริ่มจากการรวบผมขึ้นนะคะ แล้วก็คาดผมเอาไว้นะ เพราะว่าปอไม่ชอบเวลาแบบล้างหน้าแล้วผมมาบังเกะกะหน้าอย่างเงี้ย ก็เลยจะชอบใช้ที่คาดผมคาดหน้าม้าขึ้นไปเนาะ วันนี้ปอจะมาล้างเครื่องสำอางด้วยตัว Nu Formula Mineral Cleansing Water นะคะ Cleansing ตัวนี้นี่คือปอรักมากๆเลยนะคะ ตอนนี้เพราะว่าอ่อนโยนต่อผิวมากๆเลย แล้วก็ล้างเครื่องสำอางออกมาได้ดีมากๆด้วยปอจะใช้คู่กับ Organic Beauty Pads นะคะ หรือมันก็คือสำลีปกตินี่แหละ แต่แค่มันเป็น Organic นะ ปอจะเทตัว cleansing ของ Nu Formula ลงที่ cotton pad นะคะ แล้วก็ล้างหน้าเช็ดหน้าแบบปกติเลยเนาะ ปอจะชอบเริ่มเช็ดที่ eye makeup ก่อนนะคะปอไม่ต้องถูแรงเลยนะคะ เมคอัพก็หลุดออกมาอย่างง่ายดายเนาะ จากที่เห็นในคลิปแล้วนะ แล้วก็ไม่ได้ทำให้แสบตาเลยเนาะ เพราะปกติเหมือนกับใช้ eye makeup remover อย่างเงี้ย พอล้างเสร็จแล้วมันจะแสบตานิดนึงแต่ตัวนี้ไม่แสบเลยเนาะ ปอจะชอบเช็ด eye makeup เช็ดคิ้วนะคะ แล้วเกิดวันไหนทาลิปสติกก็จะเช็ดลิปสติกออกให้หมดก่อนเนาะ แล้วปอก็จะใช้ Nu Formula Cleansing Water กับสำลีแผ่นใหม่นะคะ แล้วก็มาเช็ดเครื่องสำอางที่หน้าออกที คือปอจะใช้สำลีแยกกันเนาะ ไม่ใช้สำลีแผ่นเดียวกัน ปอได้ใช้ Cleansing Water ของ Nu Formula มาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ แล้วปอรู้สึกว่าหน้าปอใสขึ้นเยอะเลย คือแค่ใช้มาล้างเครื่องสำอางเนี่ยแหละ แล้วปกติปอจะมีสิวอุดตันนะคะ ปอรู้สึกว่าสิวอุดตันปอหายไปเลยนะ ใช้ตัวนี้แล้วไม่ทำให้รู้สึกแบบเหนียวเหนอะหนะหรือว่าแบบมีสิ่งตกค้างที่หน้า คือปอไม่เคยคิดว่าแค่การเปลี่ยน Makeup Remover มาทำให้ผิวปอแบบดูดีขึ้นขนาดนี้ แบบปกติก็นึกว่าแค่เปลี่ยนโฟมล้างหน้าเปลี่ยนครีมอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่นี่คือแบบว่าแค่ใช้ cleanser ตัวนี้ไปปอรู้สึกว่าผิวปอดีขึ้นเยอะมากๆเลยเนาะ แล้วอย่างปออย่างเงี้ยค่ะ ปอเป็นคนแต่งหน้าทุกวันใช่ไหม ถ้าเกิดปอล้างเครื่องสำอางไม่สะอาดหรือว่าล้างหน้าไม่สะอาดเนี่ย ปอจะมีสิวผดสิวผื่นสิวอุดตันขึ้นตลอดเลย แต่คือตัวนี้หลังจากที่ปอใช้แล้วปอรู้สึกว่ามันทำให้ปอล้างหน้าออกมาสะอาดหมดจดมากๆเลยเนาะ คือรักมากๆเลยนะคะตัวนี้ หลังจากล้างเครื่องสำอางเสร็จแล้วนะคะ ปอก็จะมาล้างหน้ากันนะคะ ตัวโฟมล้างหน้าที่ปอชอบใช้ตอนนี้คือของ Acnoc นะคะ ชื่อว่า Acne Wash นะ ใช้ตลอดเลยตัวนี้รักมากๆ อันนี้หลอดที่2แล้วเนาะ แล้วก็ล้างหน้าปกติเลยค่ะ ตัวนี้ก็จะช่วยทำความสะอาดหน้าเพิ่มเข้าไปอีกเนาะ แล้วไม่ทำให้หน้าแห้งตึงด้วย ล้างหน้าเสร็จแล้วก็ล้างออกด้วยน้ำเปล่าแบบปกติเลยเนาะ ตามสเต็ปเลยนะคะ แล้วก็ซับหน้าให้แห้งนะคะ ก่อนที่เราจะไปบำรุงผิวกัน Moisturizer คือตัวนี้เท่านั้นเลยค่ะ Aloe Vera Gel นะที่ปอชอบใช้มากๆ เพราะปอเป็นคนหน้ามันมากๆเลย รู้สึกแบบใช้ Moisturizer ตัวไหนยังไงหน้าก็ออกมามันเยิ้มอยู่ดีอะแต่คือพอใช้ตัวนี้แล้วปอชอบมากๆเลยนะคะ แล้วรู้สึกแบบ มีเหนอรู้สึกว่ามันทำให้ปอหน้าใสขึ้นเยอะด้วยอะแล้วแบบไม่เหนียวเหนอะหนะชอบมากๆเลยนะคะ แล้วก็มาบำรุงใต้ตานะคะด้วยตัว It Cosmetics Bye Bye Under Eye Cream นะคะ มาทาใต้ตา ปอก็ชอบตัวนี้เหมือนกัน ชอบทุกตัวเลยที่ใช้วันนี้คือแบบเป็น skincare ตัวโปรดของปอทั้งนั้นเลยนะคะ ที่เอามาโชว์กัน ก็ทาใต้ตาไปปกติเลยเนาะ และขั้นตอนที่ขาดไม่ได้สำหรับปอนะคะคือ Lash Serum ค่ะ คือทาขนตาให้ขนตายาวนะ ตัวนี้คือของ Etude นะคะ ชื่อว่า My Lash Serum นะ ปอรู้สึกว่าตัวนี้ใช้ดีมากๆเลย แล้วก็ถูกด้วยนะคะ แล้วเห็นผลจริงๆเลยอะปอว่า มาถึงการแต้มสิวกันดีกว่าค่ะ ปอจะใช้ 2 ตัวนี้นะคะ คือ Clearasil กับ Clinda M เนาะ Clinda M ปอจะชอบใช้กับสิวที่แบบเหมือนเราบีบออกมาแล้วแบบสิวหัวไม่ได้เป็นหัวหนองค่ะ แล้วก็อีกตัวนึงคือปอชอบใช้กับสิวที่แบบเหมือนกับเม็ดเป้งๆแบบหัวหนองยังแบบยังอักเสบอยู่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็บำรุงริมฝีปากด้วย Laneige Lip Sleeping Mask นะคะ ตัวนี้ปอรักมากชอบสุดๆ ชอบทั้งกลิ่น แล้วก็ชอบที่คุณสมบัติของเขาด้วยนะคะ คือปอว่ามันทำให้ปากปอชุ่มชื้นมากๆ ตั้งแต่ปอใช้ตัวนี้มา แค่นี้ก็หมดกันไปแล้วนะคะกับ skincare routine ของปอนะคะสำหรับพวกเรื่อง skincare อะไรเงี้ยปอชอบแบบ keep it simple เพราะปอรู้สึกว่ามันดีกว่าสำหรับผิวปอเนาะถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ thumbs up ให้ปอด้วยนะคะ วันนี้ปอไปแล้วนะ บ๊ายบาย